จริงๆแล้วที่เธอนั่งอยู่เนี่ยมันเป็นท้องบาดาล ที่นี่จะลึกมากแล้วอายุของมันที่นี่มัน สามพัน ปีนะลูกอันนี้ปู่ไม่เคยพูดให้ใครฟังไง
สวัสดีครับ วันนี้ผมหนึ่งนาคาเดินทางมาที่วัดถ้ำผาพญานาคราชอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มีองค์ปู่พญามุจลินนาคราช ตั้งตระหง่าแผ่พังพานอยู่ที่นี่ครับ
และเป็นอีกครั้งหนึ่งที่กับผมหนึ่งนาคาและทีมงานคนหัวหน้าได้พาทุกท่าน กลับมายังถ้ำวังผาพญานาคราชซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมห้วยหมากตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีตำนานความเชื่ออิงความจริงที่หนึ่งในประเทศไทยที่เกี่ยวพันกับพญานาคซึ่งอยู่ด้านหลังของวัด เมื่อเดินไปสุดลำตัวของพญานาคใหญ่สีดำเจ็ดเศียร ซึ่งชาวบ้านและผู้คนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงต่างเล่าขานสืบต่อกันมาอย่างยาวนานว่าเคยพบเห็นองค์พญานาคขึ้นมาเล่นน้ำอยู่บ่อยครั้งซึ่งเชื่อกันว่ามีถ้ำของพญานาคตั้งอยู่ใต้แผ่นหินซึ่งเป็นโพรงยาวเลี้ยวลดคดเคี้ยวไปกับลำน้ำโขงทอดยาวไปยังเมืองใต้บาดาล และที่แปลกคือน้ำที่อยู่ณลำห้วยแห่งนี้เมื่อถึงฤดูน้ำหลากจะมีน้ำไหลลงไปในโพรงที่เชื่อกันว่าเป็นทางเชื่อมต่อไปยังวังใต้บาดาลและไหลย้อนกลับขึ้นไปอย่างตอนบนที่เป็นต้นน้ำของลำห้วยหมากซึ่งรอบๆบริเวณนี้จะปกคลุมไปด้วยแมกไม้เขียวขจี หลากหลายชนิดเล็กบ้างใหญ่บ้างขึ้นสลับเรียงรายกันตามโขดหินที่ถล่มลงมาเมื่อหลายร้อยปีก่อนทำให้เกิดทัศนียภาพที่สวยสดงดงามและเขียวขจี ผนวกกับความเย็นของกระแสน้ำที่ไหลมากระทบโขดหินน้อยใหญ่มีป่าเล็กป่าน้อยจากลำโขงมาวางไข่อยู่อย่างมากมายและมีน้ำไหลตลอดทั้งปีทำให้ผู้ที่ได้เดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ได้สัมผัสกับธรรมชาติรู้สึกสดชื่นสบายใจเย็นใจและประทับใจเป็นอย่างมาก
ผู้ชมครับเป็นอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับที่ผมหนึ่งนาคาได้เดินทางมาที่วัดถ้ำวังผาพญานาคราชดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ดินแดนของพ่อปู่พญามุจลินนาคราชนาคราชที่ครั้งหนึ่งในตำนานนะครับหรือในพระไตรปิฎกบันทึกไว้ว่าท่านขึ้นมาแผ่พังพานปกป้องพระพุทธองค์นะครับสมัยที่พระพุทธองค์นั้นนะครับตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็ได้ถูกบันทึกว่ามีพญามุจลินนาคราชแผ่พังพานปกป้องลมฝนเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนที่นี่มีเรื่องราวและก็ญาณบารมีขององค์พ่อปู่มุจลิน นาคราชนาคแห่งเชวนาคาครับ
คือเรานั่งกรรมฐานแล้วเด็กๆที่นี่ คือบริวาร เอาเอาเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง จริงๆแล้วที่เธอนั่งอยู่เนี่ยมันเป็นท้องบาดาล ที่นี่จะลึกมากแล้วอายุของมันที่นี่มัน สามพัน ปีนะลูกอันนี้ปู่ไม่เคยพูดให้ใครฟังไง ที่นี่อายุ สามพัน ปีเพราะมันเกิดพร้อมกับผาแต้ม แต่ผาแต้มน่ะมีมนุษย์ถ้ำอยู่แต่ตรงนี้จะมีปลากับนาคอยู่เท่านั้นเองและตรงที่ที่เธอนั่งมันลึกที่สุด นี่คือใต้ท้องบาดาล แต่เนื่องจากเราก็เรียนภูมิศาสตร์กันเนาะโลกมันเปลี่ยน มันก็ดุนกันมาป่านนั้นอันนี้ก็ยังต่ำกว่าผาแต้ม ที่เราบอก สามพัน ปีเพราะว่าเราถามนักธรณีวิทยาที่เขาเก่งเรื่องหินเรื่องแร่แปรธาตุเนี่ย เราถามว่าหินที่นี่กับหินผาแต้มมันชนิดเดียวกันไหม เขาบอกว่าชนิดเดียวกันถ้าชนิดเดียวกันมันก็ต้องเกิดมาพร้อมกันเนี่ยบอกใช่ครับ เพราะฉะนั้นปู่มั่นใจไปที่นี่มันมาแล้วผาแต้มมันสองสามพันปีนะ
ครับ
อายุมันก็ต้องเท่านั้นเท่ากัน
แสดงว่าตรงนี้คือจุดก้นบึ้งบาดาล
ก้นบึ้งบาดาลเลยนี่เมืองบาดาลจริงๆที่เธอนั่งอยู่เนี่ยเรามาอยู่นี่พรรษาแรกพรรษาสอง
เมืองบาดาล
เราเข้าฌานเข้ากรรมฐานดู เราถึงรู้ว่านี่คือท้อง บาดาล เพราะจะมีนาคอยู่เต็มเลย
ซึ่งตามคำบอกเล่าของหลวงปู่เพิ่มพันธ์อนันโท เจ้าอาวาสของวัดถ้ำวังผาพญานาคราชแห่งนี้ ได้กล่าวว่าหลวงปู่ท่านได้มาจำพรรษาอยู่วัดแห่งนี้เป็นเวลาถึง สิบสาม พรรษา ซึ่งท่านเหมือนผู้ที่ถูกเลือกมาเพื่อให้ดูแลรักษาถ้ำแห่งนี้ในภาคที่เป็นมนุษย์ เนื่องจากพระภิกษุสงฆ์มีศีลที่บริสุทธิ์ ปู่มีความเชื่อว่าที่นี่เป็นดั่งเมืองหลวง หรือเป็นดั่งท้องพระโรงวังเวียงของนครบาดาล เนื่องจากท่าน ได้นิมิตเห็นตอนที่นั่งกรรมฐานหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งมีองค์ปู่มุจลินนาคราช รวมถึงนาคราชองค์อื่นๆ อีกหลายองค์ที่ได้มาบำเพ็ญศีลอยู่ณที่แห่งนี้ด้วย องค์ปู่มุจลินนาคราชที่ได้สร้างขึ้นณถ้ำวังผาแห่งนี้ เป็นทรงแบบบายนหรือทรงขอม ซึ่งเป็นนาคต้นตระกูลหรือนาคต้นแบบนั่นเอง เนื่องจากที่นี่เคยเป็นดินแดนอารยธรรมขอมเก่าโบราณเมื่อหลายพันปีก่อน มีลักษณะเป็นองค์สีดำใหญ่เจ็ดเศียรแผ่พังผาดทอดยาวไปอย่างลำห้วยด้านหลังของวัด ด้วยความสงบร่มเย็นของที่นี่ จึงไม่แปลกที่ทำให้เหล่าพญานาคทั้งหลายที่มักจะเลือกสิงสถิตอยู่ตามถ้ำตามป่าเขาลำเนาไพรและมีกระแสน้ำไหลผ่านเพื่อบำเพ็ญศีลปฏิบัติธรรม รวมถึงสถานที่แห่งนี้ตามคำบอกเล่าของหลวงปู่คำพันธ์ก็ยังมีพระญาณบารมีของพระอริยสงฆ์หลายรูป เช่นหลวงปู่คำคณิง หลวงปู่โต หลวงปู่ดู หลวงปู่เทพโลกอุดรเป็นต้น
นี่ถ้าเรานับถือนาค แต่ขอให้เป็นคนที่มี ศีลธรรมมีสัจจะบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลตลอดแล้วก็นึกถึงท่านก็อย่านึกถึงนาคอย่างเดียวให้นึกถึงบิดามารดาปู่ย่าตายายเจ้าบ้านเจ้าเรือนเวลาไปทำบุญที่ไหนเรียกเลย เราจะสอนแบบนี้แต่ไม่ให้งมงาย ให้พิสูจน์ซะก่อนถ้าเห็นว่ามันสำเร็จมันได้ผลนั่นค่อยเชื่อเรา
สาธุ
เราก็เอาหลักของพระพุทธองค์นั่นนะ นะ เธอทั้งหลายอย่าเพิ่งเชื่อเราตถาคตเมื่อเราเทศแล้วเธอเอาไปประพฤติปฏิบัติแล้วเห็นความเป็นจริงปรากฏแล้วธรรมะขึ้นแล้วนั่นแหละเธอถึงเชื่อเรา พระพุทธเจ้าพูดแบบนี้มาตลอดแล้วเราก็จะยกท่านมาตลอด นะครับที่นี่เราไม่พูดเรื่องอื่นเราจะพูดเรื่อง สังสารวัฏ
ครับ
เกิดแก่เจ็บตายเท่านั้นเองไม่มีอย่างอื่น
สาธุ
หลวงปู่คำพันธ์ยังได้เล่ากับทีมงานของเราอีกว่า หากใครประสงค์สิ่งใดแล้วมาบนบานศาลกล่าวมาเอ่ยวาจากับองค์ปู่มุจลินนาคราชแล้วล่ะก็ จะได้พรสำเร็จดังประสงค์แทบทุกรายแต่ทว่าท่านปู่มุจลินหรือพญาโกจานั้น เป็นพญานาคที่ซื่อตรงยึดมั่นในสัจจวาจาหรือการรักษาคำพูดเป็นที่สุด เมื่อได้พรตามที่ขอก็ต้องทำตามวาจาสัจจะที่ได้เอ่ยบอกกับท่านไว้ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ที่มีความเลื่อมใสต่อตัวท่านและมีความเชื่อในพลังบารมีความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ปู่มุจลินนาคราชของถ้ำวังผาแห่งนี้ได้เดินทางไกลหลายร้อยกิโลเมตรมาจากจังหวัดอ่างทองซึ่งมีอาชีพค้าขายออนไลน์ มาบนขอเป้ายอดขายสินค้าสิบล้านเมื่อกลับไปถึงไม่นานนักก็ต้องประหลาดใจเมื่อมียอดสั่งสินค้าเข้ามาเกินจากเป้าที่ตั้งไว้ถึงสิบห้าล้านบาทซึ่งทำให้ทีมงานของเราถึงกับอ้าปากค้างเมื่อได้ฟังหรือแม้แต่ลูกศิษย์ของท่าน ที่อยากสอบติดนายทหารระดับนายพล ก็มาบนขอต่อปู่มุจลินด้วยเช่นกันก็สมดังปรารถนาทุกวันนี้ลูกศิษย์ท่านนี้เมื่อสมหวังแล้วก็ยังคงกลับมาหาองค์หลวงปู่และกราบสักการะองค์ปู่มุจลินอยู่เสมอเป็นประจำซึ่งตามประวัติความเป็นมาของพ่อปู่มุจลินนาคราชนั้น ท่านทรงยึดมั่นหมั่นเพียรในพระธรรม ยึดถือศีลบารมีหรือการรักษาศีลอย่างเคร่งครัด ทรงหมั่นวิริยะอุตสาหะบำเพ็ญเพียรยึดถือของพรหมจรรย์บำเพ็ญพจน์ จนหลุดพ้นจากภูมินาคะพญานาคหรือเดรัจฉานภูมิจนได้บรรลุเป็นพระอคานามีอยู่ในชั้นพรหมและด้วยทรงมีบุญญาบารมีเดิมที่สั่งสมมานานผนวกกับการยึดมั่นในธรรม ถือของพรหมจรรย์ไม่มีพระชายาทรงมีตบะญาณบารมีที่แก่กล้าและเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าด้วยเช่นกัน ดังที่ท่านได้เคยขนดพระวรกายเจ็ดชั้นแผ่พังพานสูงใหญ่เพื่อป้องกันลมแดดฝนมิให้กระเซ็นมาโดนพระวรกายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในขณะที่ท่านทรงนั่งอยู่ใต้ต้นมุจลิน หลังจากที่ทรงตรัสรู้แล้วเป็นเวลาถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนซึ่งหลังจากนั้นองค์ปู่มุจลินนาคราชก็ได้แปลงร่างเป็นบุรุษมาถวายบังคมกราบองค์พระพุทธเจ้าหรือที่เรารู้จักดีในนามต้นแบบของพระปางนาคปกนั่นเองซึ่งพญานาคที่สามารถปกเศียรบังก้าวบังลมแดดฝนมิให้มาโดนพระวรกาย ให้องค์สมเด็จพระสมณโคดมเจ้าได้นั้น จะต้องไม่เคยเสพสังวาสมาก่อน จะต้องมีศีลที่บริสุทธิ์ผุดผ่องหลุดพ้นจากกิเลสทั้งมวลแล้วเท่านั้น หลังจากที่ทีมงานคนหัวนาคได้ฟังองค์หลวงปู่คำพันธ์เล่าเรื่องราวต่างๆที่อัศจรรย์มากมายหลายเรื่องที่ทางเราฟังจนอิ่มใจอิ่มบุญแล้วท่านก็แนะนำให้ไปยังถ้ำแก้วหรือวิมานแก้วที่ตั้งอยู่ทางด้านหน้าของวัด ที่เพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานที่นี่ได้มีองค์ปู่มุจลินนาคราชที่เป็นปรางจักรพรรดิซึ่งไม่เหมือนที่ไหนมาก่อน
ถ้าชื่อเต็มก็จะเป็นวิวิหาร
วิหาร
วิหารแก้วครับ
อ๋อครับ
ครับ
คือที่นี่ เห็นองค์ประธานเลยนะครับอ่าหลวงหลวงพี่ครับ
ครับ ครับ
คือ สร้างไว้เหมือนที่นี่เขาเรียกว่าเป็นเป็นวังปู่มุจลินนาคราชก็อันนี้ก็เหมือนเป็นตัวแทนว่าพญามุจลินปกป้อง
ครับ
อ่าองค์พระสมเด็จพระองค์ปฐมป่ะครับ
ครับก็ถ้าจะเอาจริงๆก็สมัยพุทธกาล จะมีก็พระพระพุทธเจ้าท่านก็จะ ไปนั่งบำเพ็ญเพียรที่ริมริมแม่น้ำแล้วก็องค์มุจลินก็เกิดศรัทธา ก็ไปม้วนตัวแผ่แม่เบี้ยแล้วก็บังแดดบังลม
อืมสาธุครับ
แต่ถ้า อีกปางหนึ่งก็จะเป็นปางจักรพรรดิ
ปางจักรพรรดิ
ครับปางจักรพรรดิ
แต่อันนี้เป็นรูปแบบการขนด มีความหมายไหมครับหลวงหลวงพี่ในการสร้างพญานาคที่ขนดขึ้นมาถึงอ่าเขาเรียกว่าหน้าอกของท่าน อันนี้คือ็
ก ถ้า ปางนี้ก็จะ สื่อไปการ เหมือนกับเป็นมรรคแปด
มรรคแปดอ๋อ
ก็เขาบางคนเขาจะมองมองเป็นธรรม
โอ้
แต่ในในบันทึกตามพระพุทธศาสนาก็จะเป็นมรรคแปด
มรรคแปด
ครับ
แล้วก็หอแก้วนี่คือใช้เป็นอ่า อ่าที่สวดมนต์เหรอครับอ่าหลวงพี่ครับ
ก็ ตอนนี้หลวงปู่เพิ่มพันธ์ทำหอแก้วก็เหมือนกับว่า จะเก็บจะสร้างเป็นเจดีย์ แล้วก็จะรวบรวมปาง ปางพระองค์ปฐม
อ๋อ
แต่แต่ตอนนี้ตรงยอดมันยังยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จก็คือยังยังต้องก่อสร้างเพิ่ม
ครับก็อย่างที่โยมเห็นนะพระก็จะเอามาวางไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็ถ้าถึงการเวลาที่เหมาะสมหอแก้วเสร็จอะไรเงี้ย ก็จะ อัญเชิญท่านขึ้นไปบนยอด
ก่อนจะลากลับองค์หลวงปู่คำพันธ์ท่านได้สอนว่า หากจะขอพรที่นี่ให้สำเร็จดังใจหวังนั้น ให้หมั่นสวดมนต์ภาวนาทำจิตใจให้บริสุทธิ์ รักษาสัจจะวาจา ไม่ว่ากับผู้ใดก็ตาม รวมถึงให้หมั่นฟอกจิต เพียรใฝ่ในพระธรรม คือให้ยึดมั่นถือมั่น ปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือปฏิบัติให้เป็นคนดีนั่นเอง
ครับ
เจริญพรแฟนๆของรายการหนึ่งนาคา
เดี๋ยวเช็คให้
นะครับ
ครับ
นะขอเจริญพรทุกคนทุกท่านที่ติดตามรายการที่ โยมหนึ่งนาคา ผู้มีเซนส์พิเศษนะครับมาติดตาม รายการเจาะลึก เบื้องลึกของปู่มุจลินปู่นันตนาคราชณถ้ำพญานาคราช นะครับห้วยหมากตำบลห้วยไผ่โขงเจียมเรา โดยมีหลวงปู่นะครับแว่น นะครับที่หนึ่งเขาอยากจะสัมภาษณ์อยากจะคุย เสียงที่ได้ยินนี่ของแท้เด้อ <laughs> นะครับนี่ของแท้นิสัยปู่แบบนี้อ้าวว่ามาลูกอยากทราบอะไร
คือปู่ครับ
และศรัทธาศาสนา รัตนาดวงแก้วโยยิ่ง ปล่อยวางสลาทุกสิ่ง ในความจริง หนทางสู่ธรรม